ใครจะไปคิดอะว่าอีฟเนี่ยออกบูธมาก็เยอะงานเล็กงานใหญ่ก็ผ่านมาแบบหลาย ๆ งานแล้วอะแต่ความรู้สึกที่อีฟกำลังจะไปออกงานในครั้งเนี้ยมันเหมือนกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยอะครั้งนี้ที่เรากำลังจะไปคือเราต้องลงใต้ ซึ่งเป็นงานไกลบ้านครั้งแรกอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตอนแรกคือรู้สึกว่าเอ้ยชิลตอนยังไม่ถึงวันชิลเว้ยแต่พอใกล้ถึงวันเท่านั้นแหละแม่งคำถามมาเต็มหัวไปหมดเลยว่าแล้วคนหาดใหญ่จะรู้จักเราไหมวะเราจะขายดีหรือขายไม่ดีเราจะทำยังไงให้คนหาดใหญ่รู้จักเราคำถามมากมายมาเต็มไปหมดการไปออกบูธพวกเนี้ยแต่ละที่เราคาดการไม่ได้เลยเว้ยว่าเราจะขายดีหรือไม่ดีมันก็เลยเป็นความกังวลส่วนหนึ่งที่ทำให้เครียดกับงานนี้มากเหมือนกันอีฟก็ไม่รู้ว่าการเดินทางไกลของอีฟครั้งเนี้ยมันจะประสบความสำเร็จไหมคนหาดใหญ่อะจะใจดีกับร้านแม่อรพรรณหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่อีฟอยากจะบอกพี่น้องชาวหาดใหญ่ก็คือทุกอย่างที่อีฟทำอีฟตั้งใจมากๆอีฟตั้งใจขนของจากนครปฐมเพื่อไปเสิร์ฟให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ถึงที่เพราะห่อหมกเนี่ยไปทำหน้างานเลยนะทำสดทำขายวันต่อวันเลยหากพี่น้องชาวหาดใหญ่ท่านใดนะคะได้เห็นคลิปนี้ฝากพี่น้องชาวหาดใหญ่ช่วยเป็นกำลังใจให้ร้านแม่อรพรรณแล้วก็ฝากอุดหนุนร้านแม่อรพรรณที่พยายามอย่างเต็มกำลังสุดความสามารถจริงๆเกษตรมอหาดใหญ่นะคะในวันที่8สิงหาถึง17สิงหาคมนี้นะคะเป็นเวลา10วันด้วยกันแต่อาจจะมีวันซ้อมอีกนิดหน่อยก็ประมาณก็ไปโดยรวมประมาณ10วันก็ชาวหาดใหญ่ฝากมาให้กำลังใจฝากมาอุดหนุนฝากมาชิมมาแวะมาเที่ยวมาคุยกันก็ได้ค่ะฝากร้านแม่อรพรรณด้วยนะคะ